เอ้ยหือโตโน่ภาคินครับ เตรียมอำลาเกษตรศาสตร์ หลังเสร็จสิ้นฤดูกาลนี้นะครับ แล้วก็คาดว่าน่าจะลงสนามนัดสุดท้ายนะในเกมเย็นนี้เลยนะ วันนี้ที่เจอกับเทโรศาสนานะครับ ที่ สนามฟุตบอล อินทรีจันทรสถิตนะครับ สนามเหย้าของเกษตรศาสตร์นะครับ คือที่ผ่านมานะครับ อย่างที่เรารู้กันกระแสของเออคุณโตโน่ภาคินเนี่ยก็ เป็นในทิศทางที่ไม่ดีนะครับ ซึ่งจริงๆตอนนี้ คุณโตโน่ภาคินก็รักษา ตำแหน่งเขาเรียกว่าตำแหน่งรักษาการประธานชั่วคราวอยู่ของเกษตรศาสตร์นะครับ ซึ่งเป็นกก็ทำให้มีคำถามมากมายนะครับว่าจะยังไงต่อ และคิดว่า คุณโตโน่ภาคินเนี่ยก็คงน่าจะอยู่ตามกำหนดการก็คือเสร็จสิ้นฤดูกาลนี้นะครับ รวมไปถึงเย็นนี้ก็น่าจะเป็นการลงสนามนัดสุดท้าย ในบ้านของตัวเองนะครับ ซึ่งจะพบกับเทโรนะครับ วันนี้เวลาหกโมงครึ่งนะครับที่สนาม อินทรีจันทรสถิตนะครับ สนามเหย้าของเกษตรศาสตร์ โอ้โห ก็น่าใจหายนะครับสำหรับแฟนๆเกษตรศาสตร์ ซึ่งอันนี้จริงเราก็ต้องยอมรับกันตามตรงนะครับว่าหน้าใน part ของการทำงานเนี่ยคุณโตโน่ สุดยอดมากนะครับ เรื่องของเอ่อทำให้ทีมเกษตรศาสตร์ฟื้นคืนชีพขึ้นมารวมไปถึงการทำตำแหน่ง การทำอันดับเนี่ยตอนนี้คือมีมีลุ้นเพย์ออฟด้วยนะเออจะได้เลื่อนชั้น ถ้าเราพูดถึงในเรื่องเนื้องานต้องยอมรับว่าคุณโตโน่นี่สุดยอดจริงโอเคสำหรับว่าผมผมอะแฟนๆเกษตรศาสตร์ก็คงจะเสียเสียดายนะครับสำหรับคุณโตโน่ไม่น่าจะได้ทำทีมต่อสำหรับผมเองก็ต้องชื่นชมนะครับใน part ของการทำงานนะก็ทำให้เกษตรศาสตร์จากที่ติดหนี้อยู่มีไม่ได้จ่ายเงินเดือนนักเตะทำให้ฟื้นฟูนะครับทำให้เกษตรศาสตร์มีลุ้นถึงตำแหน่งเพย์ออฟเลยอันนี้ต้องชื่นชมนะวันนี้ก็เเป็นนัดอำลานะครับก็พูดอย่างนั้นก็ได้นะคือเล่นในบ้านนะครับแล้วก็น่าจะเป็นนัดสุดท้ายที่คุณโตโน่เนี่ยน่าจะได้โอกาสลงสนาม แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นนัดสุดท้ายที่ได้ลงเอออันนี้ก็ต้องคอยติดตามนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับถ้าว่างนะครับก็ไปที่สนามเกษตรศาสตร์กันนะไปดูฟุตบอลเอ่อไทยลีกสองดีๆนะครับระหว่างเกษตรศาสตร์กับเทโรแล้วก็น่าจะเป็น นัดสุดท้ายของคุณโตโน่ในบ้านด้วยนะเออประมาณนี้นะครับบ๊ายบายแล้วเจอกัน